สวัสดีครับนี่คือคิดไซด์โค้งบอลไทยยังไงต้องคิดไซด์โค้งอยู่กับผมเจ วรปัฐนะครับได้เวลามาติดตามข่าวสารของทีมชาติไทยที่อยู่ในทัวร์นาเมนต์เอเชียนคัพแล้วก็เรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะในบ้านเราที่ก็มีความเข้มข้นอยู่บ้างมีดีลใหญ่สอดแทรกและก็ข่าวของทีมอื่นๆนะครับซึ่งควรจะเป็นความเคลื่อนไหวสลับทั้งเรื่องของตัวนักเตะย้ายเข้าย้ายออกและก็การเตรียมทีมเพื่อเข้าสู่เลก2ด้วยนะครับฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube และก็ทุกช่องทางของเราไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok หรือแม้แต่เว็บไซต์ด้วยนะครับขอบคุณทุกการติดตามและขอบคุณยอด Subscribe ที่กระโดดขึ้นมาตอนนี้ทีมงานเท่าไหร่นะ 275,000 แต่ว่ายังไม่ได้เข้า 276,000 ก็หวังว่าจบทัวร์นาเมนต์ทีมชาติเนี่ยจะเกาะไปถึง 280,000 ได้เราอยากให้มันจบ 300,000 Subscribe ก่อนคิดไซโค้งจะครบ 4 ปีในเดือนมีนาคมนี้ขอบคุณทุกการติดตามด้วยนะครับส่วนสินค้าและสปอนเซอร์ที่อยู่กับเรามาตั้งแต่ Day 1 เป็นช่วงแรกๆก็คือโกหมึกวันนี้นะครับโกหมึกก็ยังคงมีกิจกรรมและมีแคมเปญร่วมกับคิดไซโค้งอย่างต่อเนื่องเดินทางมาถึงรอบนี้เป็นรอบสุดท้ายแล้วนะครับกับกิจกรรม Go Lucky with โกหมึกนะครับแจกจัดหนัก 16 รางวัลเลยนะครับในรอบนี้ปิดท้ายซึ่งใครยังไม่ได้ซื้อของใน 3 รอบที่ผ่านมารอบนี้นะครับซื้อได้เลยตั้งแต่วันที่ 16 ถึง 31 มกราคมแล้วก็เราจะจับรางวัลกันในวันที่ 1 กุมภาพันธ์นะครับแอบ spoil ของหน่อยครับรอบนี้จัดหนักจัดเต็ม เสื้อ อันนี้ของอะไรอ่ะนครปฐมอ๋อนครปฐมนะครับ ลายเซ็นใครดูสิ อ๋ออาทิตย์เบิก อาทิตย์นี่ลายเซ็นอาทิตย์เบิกนะอาทิตย์เบิกขอดูซิ ชลบุรีก็ยังให้เรามาต่อเนื่องนะครับชลบุรีนี่โห ลายเซ็นนักเตะหลายต่อหลายคนโอ้โหรอบนี้ ชาญณรงค์พรหมศรีแก้วนะครับน้องหนึ่ง เห็นไหม ลายเซ็นอันนี้ชัดเลยนะครับ ท่าเรือโอ้โหเราแจกไปหลายคนแล้วท่าเรือรอบนี้อ๋อ รอบนี้เป็นลายเซ็นมา ท่าเรือเฮ้ยแฮมิลตันโซเรสเหรอโอ้โห ลายเซ็นแฮมิลตันนะครับอ่ะท่าเรือมีอีกหนึ่งตัว อันนี้ใครเนี่ย อ๋อต้นธีรศักดิ์เผยพิมายนะครับ นี่ไปทีมชาติล่าสุดมีอีกไหมเอามาโชว์ให้หมดเลยจัดหนักจัดเต็มทุกวัน จะได้ดูซิว่าใครจะซื้อมา อันนี้เสื้อเปล่าอ่ะแถมเพิ่มไปให้อีกนะครับ เป็นเสื้อเปล่าของสโมสรชลบุรีใส่ได้เลย2ตัวใช่ไหม 3 ตัวโอ้โหมีเสื้อเปล่าชลบุรีแถมให้3ตัวหลากหลายไซส์ด้วยนะครับอ่ะครบถ้วนอีกตัวนึงมาเอาให้เห็นเลย แจกกันเต็มๆนี่ยังไม่รวมของรางวัลที่เรามีเพิ่มเติมอยู่แล้วนะครับทั้งหมดอ่ะ16 รางวัลนะครับอย่าลืมซื้อกันได้เลยนะครับ1เซต259 บาท2เซต500 บาทนะครับแล้วซื้อ1เซตรับ1สิทธิ์ช่องทางในการสั่งซื้อนะครับมี2ช่องทางคือสแกนหรือกดลิงก์เพื่อเข้าไปซื้อในระบบของ Tip Shop ได้เลยหรือว่าจะเข้าไปกรอกรายละเอียดใน Google Form แล้วก็โอนเงินมาอีกทีก็ได้ก็ส่วนใหญ่ก็จะซื้อกันนะครับใน2ช่องทางนี้อยู่แล้วขอบคุณสำหรับการติดตามที่ซื้อกันมาในหลายรอบที่ผ่านมาสำหรับหลายๆคนที่ซื้อซ้ำทั้งรอบ1รอบ2รอบ3ก็จับสลากก็ลุ้นรางวัลกันไปใครได้ขอให้โชคดีใครไม่ได้ขอให้รอบสุดท้ายรอบนี้นะครับปิดท้ายสวยๆกันนะครับกับ Go Lucky with Go หมึกนะครับข่าวสารในวันนี้ครับ
โกหมึกหยอง
โกมึกหยัง
ปลาหมึกแท้ย่างจนหอมรสจัดจ้านหยองนุ่มแซ่บซีดเคี้ยวหนึบโกหมึกหยองยังมีโกหมึกหมึกอบกรอบปรุงรสและอีกหลายรสต้องลอง
ไปดูความเคลื่อนไหวล่าสุดของทีมชาติไทยกันหน่อยดีกว่านะครับก่อนที่จะเจอกับโอมานในวันอาทิตย์นี้ครับในเวลา 3 ทุ่มครึ่งนัดที่2ของรอบแบ่งกลุ่มสาย F ในเอเชียนคัพรอบสุดท้ายการซ้อมครับมาซาฮาดะอิชิก็เน้นการเพิ่มพละกำลังแล้วนะครับหลังจากที่ปล่อยให้นักกีฬาได้พักสำหรับตัวหลักแล้วก็เอาตัวสำรองเนี่ยไปซ้อมเพื่อทำร่างกายให้เท่าเทียมกับตัวหลักก็มีการอัดเรื่องของความแม่นยำในการรับส่งบอลด้วยซึ่งอุณหภูมิเฉลี่ยก็ยังไม่ได้แตกต่างจากในช่วงที่ผ่านมานะครับเมื่อวานเนี่ย 20 องศาเซลเซียสก็ใช้เวลาซ้อม 1 ชั่วโมงก่อนซ้อมพีรดลฉ่ำรัศมีครับกองกลางทีมชาติไทยที่ก่อนหน้านี้ในนัดแรกกับคีร์กิสถานได้ถูกเปลี่ยนตัวออกคนก็กังวลว่าจะกลับมาได้ในเกม2ไหมก็ปรากฏว่าไม่ได้เจ็บอะไรเยอะแยะนะครับแล้วก็พร้อมจะ comeback ในเกมนัดหน้าแน่นอนเพราะว่า ข้อเท้าที่ถูกเหยียบเนี่ยเส้นเอ็นมันไม่ได้ขาดหรือว่ามีอาการอักเสบอะไรทั้งสิ้นนะครับก็พักแป๊บเดียว ประกอบกับทางอิชิเองเนี่ยต้องการปรับแท็กติกด้วยก็ส่งสารัชอยู่เย็นไปก็ พอเหมาะพอเจาะพอดีนะครับซึ่งนิวฉ่ำเนี่ยก็ได้ให้สัมภาษณ์นะครับบอกว่าสิ่งที่เขาพยายามเรียนรู้ตอนอยู่สมุทรปราการเนี่ยมันก็ถือว่าคุ้มค่าเพราะว่ามีโอกาสลงเล่นเป็นตัวจริงตั้งแต่เกมแรกในยุคของโค้ชมาสะและก็ต้องเติมสิ่งใหม่หลังจากนี้ด้วยแผนการเล่นต่างๆเนี่ยก็เริ่มจะมีรายละเอียดมากยิ่งขึ้นการยืนคู่กับวีรเทพป้อมพันธ์ตรงกลางรู้สึกดีใจเพราะว่าเคยเล่นกับน้องมาตั้งแต่อยู่จุฬาด้วยกันแล้วเกมกับโอมานทุกคนต้องการ3แต้มเพื่อโอกาสในการผ่านเข้าสู่รอบต่อไปมีการดูเทปศึกษาวิธีการเล่นของโอมานก็รู้เลยว่าพวกเขาแข็งแกร่งมากๆก็ทำให้ไทยเนี่ยต้องเตรียมการบ้านหนักกว่าเดิม การเล่นมิดฟิลด์ของตัวเขาเองเนี่ยโค้ชมาซาก็อยากให้เล่นไม่เชิงเป็นมิดฟิลด์กลางคู่แต่มีรายละเอียดมากกว่านั้นต้องมีการวิ่งขึ้นลงแล้วก็ไล่บอลให้มากขึ้นการได้เล่นเอเชียนคัพเป็นรายการที่ใหญ่มากแล้วตัวเขาเองเนี่ยเคยเดินทางมากาตาร์เพื่อไปดูบอลโลกรอบสุดท้ายมาแล้วนะครับแต่ว่าครั้งนี้ดีใจมากที่ได้มาสัมผัสบรรยากาศโดยการเป็นนักเตะทีมชาติและลงเล่นในสนามที่ตัวเองเคยมาดูก็เป็นแรงจูงใจสำหรับตัวเองจริงๆถ้าเกิดว่าเราฟังบทสัมภาษณ์ของนักเตะหลายๆคนนะครับรวมถึงข้อมูลที่ผมเคยให้ จากสไตล์ของมาซาฮาดะอิชิอินะครับฟุตบอลของเขาเนี่ยจะเน้นเรื่องของ speed ความเร็วรุกและก็รับต้องมีความแม่นยำคือทำซ้ำๆเดิมๆก็จริงนะครับอาจจะฟังแล้วดูน่าเบื่อแต่ถ้าเกิดว่าชนะด้วยความเร็วกว่าความแม่นยำกว่ามันคือสูตรสำเร็จอยู่แล้วของทีมใหญ่ที่สามารถเอาชนะทีมเล็กได้หรือแม้แต่ฟุตบอลที่คู่คี่สูสีกันมันก็ชี้วัดกันที่ใครเร็วกว่าและใครแม่นยำกว่านี่คือสิ่งที่ผมบอกเสมอสำหรับแท็กติกของมาซาฮาดะอิชิเนี่ยอาจจะมีวิธีการใหม่ๆเกิดขึ้นแต่ถ้าเกิด back to basic คุณยังจับบอลแรกไม่ดีคุณยังจับบอลแรกแล้วไม่ได้เปรียบที่จะเล่นต่อคุณจ่ายบอลให้เพื่อนแล้วเพื่อนยังไม่ได้เปรียบที่จะเล่นบอลต่อมันก็ยังไม่สามารถไปในโจทย์ที่ลึกล้ำมากกว่านี้ได้ชาติมหาอำนาจหลายชาติกว่าจะมาถึงจุดนี้ได้เนี่ยเขาต้องทำเรื่องง่ายๆให้เป็นเรื่องที่เคยชินก่อนการที่นักกีฬาบางคนอาจจะมีคำถามว่ามาซาฮาดะอิชิทำไมต้องเน้นการซ้อม basic การจับบอลรับและก็ส่งหรือว่าการออกบอลในจังหวะเดียวก็เพราะว่าจุดเริ่มต้นกว่าที่คุณจะเล่นบอลจังหวะเดียวได้คุณต้องจับบอลแรกให้ดีก่อนแล้วคุณต้องมีวิสัยทัศน์ในการจ่ายบอลหรือ vision ในการเล่นที่ค่อนข้างจะกว้างและแต่ละคนเนี่ยต้องคิดเหมือนกัน ขยับเข้าไปพร้อมๆกันไม่ว่าจะเป็นเกมรุกหรือว่าเกมรับซึ่งอันนี้ครับมันเป็นหัวใจในการทำงานของเขาเลยนะครับฟุตบอลของอิชิจะต้องไม่มีช่องว่างช่องไฟให้ถูกเจาะเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่บางคนหลุดตำแหน่งนั่นหมายความว่าคุณอาจจะ1ขาดสมาธิ2คือคุณไม่เข้าใจแท็กติกเพียงพอและ3ร่างกายของคุณ อาจจะไม่ฟิตพอกับปริมาณความเข้มข้นที่อิชิต้องการซึ่งการเจอกับคีร์กิสถานนักเตะไทยรู้แล้วว่ามาตรฐานของโอมานเนี่ยเหนือกว่าอย่างที่นิวพิรดลบอกฉะนั้นมันต้องเล่นเร็วขึ้นแม่นขึ้นมากกว่าคีร์กิสถานเพราะโอมานสู้กับซาอุดิอาระเบียได้อย่างสูสีและดูดีกว่าในบางช่วงเวลาด้วยซ้ำไปก็เป็นเกมที่เราจะได้เจอความจริงนะครับว่าฟุตบอลแบบนี้เรามาถูกทางไหมเราต้องปรับอะไรเพิ่มขึ้นและจะเป็นกระจกสะท้อนให้เราได้เห็นว่าของจริงมันเป็นยังไงซึ่งก็ต่อยอดไปสู่ความสำเร็จหรือว่าการเตรียมงานในบอลโลกรอบคัดเลือกให้เรากลับเข้าสู่เส้นทางได้อีกครั้งหนึ่งซึ่งในเกมสำคัญหลังจากนี้รออยู่ก็คือแมตช์กับเกาหลีใต้และก็เกมกับทีมชาติจีนซึ่งเราต้องชนะเอาคืนให้ได้ไม่งั้นโอกาสในการลุ้นเข้ารอบเป็นอันดับ2เนี่ยก็จะ จบลงและฟุตบอลรายการเอเชียนคัพที่สร้างรอยยิ้มให้กับคนดูจะไม่มีความหมายขึ้นมาทันทีนะครับเพราะกระแสของฟุตบอลไทยเนี่ยต้องมีมาตรฐานในการเล่นแพ้ได้ชนะได้เสมอได้ทุกคนรับได้แต่ฟอร์มการเล่นต้องมีวิธีการและต้องมีใจที่สู้ซึ่งเกมแรกถือว่าสอบผ่านเกินคาด ในระดับที่น่าพอใจเลยนะครับโปรแกรมของทีมไทยก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งเจอกับโอมานวันอาทิตย์ที่ 21 มกราคมนี้ครับ ในเวลา 3 ทุ่มครึ่งถ่ายทอดสดเหมือนเดิมครับที่สปอร์ต 7 และ PPTV HD ช่อง 36 ครับมาต่อกันที่เรื่องความเคลื่อนไหวตลาดซื้อขายนักเตะไทยลีก 1 กันบ้างนะครับบุรีรัมย์ก็เปิดตัวเจฟเฟอร์สันทาบินัสเซนเตอร์แบ็กจากสโมสรมิโตะฮอลิฮอคทีมในเจลีก 2 ของญี่ปุ่นเรียบร้อยแล้วนะครับนี่คือดีลแรกของบุรีรัมย์นะครับมาเป็นคนแรกเลยเพราะว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยหลายคนก็เห็นเขาปรากฏตัวร้องเพลงร่วมกับสโมสรบุรีรัมย์กอดคอกับเพื่อนหลังเกมที่เสมอกับเมืองทอง 2-2 ในฟุตบอลไทยลีก ช่วงกลางเลกแรกครับดาวเตะในวัย 25 ปีเล่นตำแหน่งกองหลังนะครับถือสัญชาติฟิลิปปินส์แต่จริงเกิดที่ประเทศญี่ปุ่นเริ่มต้นเล่นฟุตบอลอาชีพกับฟรอนตาเล่ครับอดีตต้นสังกัดของชนาธิปสงกระสินแต่ว่าไม่มีโอกาสลงสนามช่วยทีมครับแล้วก็ถูกส่งไปอยู่กับ FC กีฟูในเจลีก 2 ให้ยืมตัวไปใช้งานลงเล่นไป 9 เกมแล้วก็ย้ายไปกาบะโอซาก้าลงเล่นเจลีก 1 ไปเกมเดียวแล้วก็เล่นในฐานะตัวสำรองเจลีก 3 ไปอีก 30 เกมนั่นคือเวทีของเจฟเฟอร์สันทาบินัสนะครับแล้วก็เคยเล่นทีมชาติฟิลิปปินส์เจอกับทีมชาติไทยด้วยในเกมอาเซียนครับก่อนที่ฤดูกาล 2020 ถึง 2021 เนี่ยนะครับจะย้ายไปอยู่กับมิโตะฮอลิฮอคอย่างถาวรจนถึงซีซั่น 2022 ถึง 2023 ตลอด 3 ซีซั่นเล่นไป 76 นัดทำไป 2 ประตูหมดสัญญาแล้วก็มาอยู่กับบุรีรัมย์นะครับที่มาล่วงหน้าก็เพราะว่าหมดสัญญาก่อนนะครับเพราะเจลีกเนี่ยปิดฤดูกาลก่อนที่เลกแรกของไทยลีกจะปิดก็เลยได้มีโอกาสมาฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมก่อนก็เป็นดีลที่บุรีรัมย์เนี่ยสามารถทำล่วงหน้าได้เลยและบุรีรัมย์ไม่มีปัญหาเรื่องของการจ่ายเงินเดือนล่วงหน้าขอเพียงแค่นักเตะพร้อมจะมาแล้วปรับตัวร่วมกับทีมที่สำคัญเนี่ยเป็นโควต้าอาเซียนด้วยนะครับเลกที่2เนี่ย อะไหล่ของบุรีรัมย์ทั้งชุดหลักและชุดสำรองตัวเปลี่ยนเยอะขึ้นถึงแม้นักเตะไทยที่เป็นดาวรุ่งจะก้าวขึ้นมาอาจยังไม่ทันในการยืนระยะเพื่อลุ้นแชมป์แต่ก็มีการเติมตัวพวกนี้เข้ามาแหละครับเพื่อช่วยในการเสริมกำลังได้เป็นอย่างดีเลยจะสวมเสื้อหมายเลข 40 ให้กับทีมนะครับก็รูปร่างอาจจะไม่สูงใหญ่มาก 182 เซนติเมตรแต่แข็งแรงครับแล้วก็ติดทีมชาติฟิลิปปินส์ชุดใหญ่ไป 14 นัดซึ่งบอลเท้าซ้ายแบบนี้ในตำแหน่งกองหลังเนี่ยบุรีรัมย์ก็ขาดหายไปนานเหมือนกันนะครับก่อนหน้านี้ก็มีอันเดสตูนเยสที่ยืนระยะได้นานๆซึ่งคลาสบอลเนี่ยยังไงสู้ตูนเยสไม่ได้แน่ครับแต่จะเป็นกำลังสำคัญในการลงสนามเช่นในบอลลีกบอลถ้วยในบางเกมได้และก็เป็นนักเตะที่อายุยังน้อยซึ่งบุรีรัมย์ก็คงจะมองถึงการเอามาสร้างด้วยนะครับก็ win-win ทั้งสองฝ่ายเพราะนักเตะเองเนี่ยก็มีต้นทุนที่ดีจากการไปเล่นในเจลีก 2 มาแล้วเป็นกำไรของการเสริมทัพในครั้งนี้ของปราสาทสายฟ้านะครับส่วนที่เหลือเนี่ยจริงๆถ่ายรูปไปหมดแล้วเดี๋ยวเขาคงทยอยลงนะครับซึ่งคนต่อไปก็คงจะเป็นทางดู Google ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาเล่าข้อมูลของดาวเตะทุกคนที่เป็นตัวต่างชาติให้ฟังว่ามีเรื่องราวน่าสนใจในมุมไหนบ้างที่คุณอาจจะยังไม่รู้ครับต่อกันที่เชียงรายยูไนเต็ดนะครับคุณฮั่นมิติติยภัยรัตน์ก็เปิดตัวนักเตะคนใหม่นั่นคือฮาริสจวตครับมิดฟิลด์ดีกรีทีมชาติสิงคโปร์ จากสโมสรยังไลออนส์ในลีกบ้านเกิด โดยเจ้าตัวจะสวมเสื้อหมายเลข 88 ลงเล่นในเลข 2 ครับฮาริส จวตเนี่ยรูปร่างดีเลยนะครับสูง 185 เซนติเมตรแล้วเขาคือน้องชายแท้ๆของไรฮัน สจวต แบ็คขวาของ BG ปทุมนะครับหน้าตาก็ละไม้คล้ายคลึงกันเลยนะครับ ก็ถือว่าอยู่ในโครงสร้างของสิงคโปร์ตั้งแต่ปี 2020 ถึง 2023 กับยังไลออนส์ซึ่งก็เล่นฟุตบอลเยาวชนของทีมชาติมาตลอดนะครับตั้งแต่ U19 จนถึง U23 แล้วก็ขึ้นชุดใหญ่ในปัจจุบันก่อนจะย้าย มาเล่นในไทยลีกตามคำแนะนำของพี่ชายผมว่าต้องปรึกษากันแน่นอนนะครับแต่ว่าการเลือกไปลงที่กวางซงมหาภัยเนี่ยเดี๋ยวต้องดูที่มาที่ไปทีหนึ่งว่า ทำไมถึงต้องเป็นดีลนี้นะครับเพราะว่าคุณฮั่นมิติติยไพรัตน์เนี่ยเคยพูดมาแล้วว่าการเสริมนักเตะโควต้าอาเซียนคนสุดท้ายที่เราจำได้เนี่ยคือจอโกโกตัวทีมชาติเมียนมาหรือพม่านะครับซึ่งไม่ได้ตอบโจทย์ในมุมมองของคุณฮั่นแล้วเขาก็บอกว่าถ้าเกิดจะเอาตัวอาเซียนมาต้องเก่งกว่านักเตะไทยเพราะถ้าเกิดเอามาแล้วไม่เก่งเนี่ยไม่ได้ช่วยยกระดับให้ทีมดีขึ้นและคุณฮั่นก็เลยเลือกจะไม่เสริมนักเตะอาเซียนตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะครับก่อนจะมาเปิดตัวอีกทีนึงก็คือการมาของฮาริสจวต ฉะนั้นเด็กคนนี้ต้องมีดีและน่าจะตอบโจทย์แท็กติกวิธีการของคุณฮั่นได้อายุเพียงแค่ 22 ปีนะครับพร้อมเอามาสร้างด้วยจุดเด่นขั้นแรกเนี่ยยังไงต้องเล่นเกมรับดีไว้ก่อนแล้วครับเพราะเชียงรายเวลาจะสเกลผู้เล่นเนี่ยบอลเขาเป็นบอลรับแล้วก็รอโต้นั่นคือสิ่งแรกที่เชียงรายจะต้องมองเห็นก่อนจะเสริมทัพใครเดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยอาจจะเก็บเรื่องราวของฮาริสจวตมาเล่าให้ฟังอีกทีนะครับแต่อีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจไม่แพ้กันก็ยังอยู่ที่เรื่องของคุณฮั่นนั่นแหละครับหลังจากที่คณะกรรมการพิจารณาวินัยมารยาทของสมาคมกีฬาฟุตบอลเนี่ยได้ลงโทษคุณสรายุทธจักรเงินผู้ตัดสินในเกมที่ทำหน้าที่ระหว่างแบงคอกกับบุรีรัมย์ซึ่งแบงคอกเนี่ยแพ้คาบ้านไป 0-1 เป็นเกมตกค้างในศึกไทยลีก1เลกแรกที่จบไปวันที่6มกราคมนะครับก็มีการร้องเรียนไป3กรณีด้วยกันปรากฏว่าตัดสินมาปุ๊บเนี่ยก็ลงโทษเพียงแค่ผิดกรณีเดียวนะครับคือกรณีที่พรรษาเนี่ยเสียบใส่พีรพัฒน์โนชยาซึ่งเคสนั้นตัดสินว่า ให้พักการทำหน้าที่1สัปดาห์ซึ่งการพักการทำหน้าที่ของไทยลีกเนี่ยก็คือถ้าไม่มีบอลลีกเตะ ก็ให้นับไปเลยครับนั่นหมายความว่าไอ้1อาทิตย์เนี้ยเดี๋ยวไงกลับมาเลข2คุณสรายุทธก็ได้เป่าดีก็เหมือนไม่โดนแบนครับคุณฮั่นก็เลยมีการโพสต์ในโซเชียลมีเดียส่วนตัวแน่นอนครับอันนี้ไม่ใช่แค่สายปั่นนะครับคือเขาก็พูดความจริงหลายเรื่องและก็ถูกใจแฟนๆด้วยพิมพ์มาว่าทุกอย่างกำลังไปได้ดีกับวงการฟุตบอลไทยแต่การตัดสินลงโทษผู้ตัดสิน1สัปดาห์แล้วลงโทษช่วงไม่มีบอลแข่งมันน่าอายจริงๆผู้ตัดสินที่ผิดพลาดกับทีมเดิมๆก็คงไม่กลัวตกงานปกติ BU จะไม่เดือดร้อนเรื่องผู้ตัดสินเวลาคนอื่นหรือทีมอื่นโดนแนวร่วมเลยไม่ค่อยมีวันนี้ ตัวเขาเองขอเป็นแนวร่วมหวังว่า BU จะออกมารณรงค์เรื่องนี้ร่วมกันอย่างสม่ำเสมอฟุตบอลไทยต้องดีกว่าเดิมอยากเห็นทีมใหม่ๆได้แชมป์บอลไทยจะสนุกกว่าเดิมก็ผมพูดอีกหนึ่งเสียงแล้วกันนะครับว่าเรื่องของการแบนผู้ตัดสินหรือลงโทษเนี่ย ผมว่าทั่วโลกเขาก็ไม่น่าทำแบบนี้นะครับเขาก็ต้องลงโทษในช่วงที่โปรแกรมการแข่งขันไอ้1อาทิตย์เนี่ยผมไม่ติดหรอกเพราะว่าถ้าคุณบอกว่าอีก2เคสไม่ผิดก็ว่ากันไป แต่ว่าฟุตบอลลีกตอนนี้มันยังไม่เตะมันเตะเดือนกุมภาพันธ์ช่วงวันที่10เนี่ยคุณก็ควรจะลงโทษเขาซะหน่อยไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆเนี่ยคุณบอกว่าลงโทษอาทิตย์นี้ก็อาทิตย์นี้บอลมันไม่เตะมันเตะทีมชาติกันอยู่ฝากถึงคณะกรรมการพิจารณาวินัยมารยาทและข้อประท้วงนะครับว่าไอ้ลงโทษแบบนี้เนี่ยสรุปมันเรียกลงโทษหรือเปล่า ก็ฝากไว้ให้คิดนะครับกับคำว่าแฟร์ของท่านนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลสมยศเนี่ยถ้าเกิดว่าแฟร์จริงเคสนี้แก้เถอะครับก่อนที่ท่านจะลงจากตำแหน่งขอให้สวยงามอีกสักเรื่องนึงนะครับคือเรื่องของการจัดการผู้ตัดสินที่ท่านบอกว่าจะพยายามแก้ไขตั้งแต่วันแรกที่ท่านมารับตำแหน่งอยากให้โปร่งใสกว่ายุคที่ผ่านมาแต่ณวันนี้กระบวนการในการตัดสินเมื่อมีปัญหากระบวนการในการลงโทษทำหน้าที่ก็ต้องทำหน้าที่ให้มันชัดเจนไม่เบื่อบ้างเหรอครับที่แฟนบอลเนี่ยเขาจะคอยด่าคอยโพสต์ในโซเชียลมีเดียหรือว่าท่านมาบริหารจัดการเพื่อเอายอดไลค์ยอดแชร์ครับผมไม่เข้าใจจริงๆส่วนตราด FC นะครับก็มีการเปิดตัวกองหน้ากึ่งปีกจากคาย่าครับทีมในลีกของฟิลิปปินส์นะครับนั่นก็คือไดโซโฮริโคชิเป็นนักเตะญี่ปุ่นนะครับ ปัจจุบันก็อายุ 27 ปีประสบการณ์ในการลงเล่น AFC Champions League ฤดูกาลที่ผ่านมาก็เล่นกับคาย่าเนี่ยแหละครับโดยเซ็นสัญญากับช้างขาวเจ้าเกาะครั้งนี้คือประสบการณ์ในการเล่นไทยลีกครั้งแรกของเขาด้วยนะครับสรุปโควต้าต่างชาติของตราด FC ตอนนี้ก็จะมี4คนก็คือต่างชาตินอกทวีปเอเชีย2คนคือฮอเก้ฟิลิเป้และก็ลิดอร์โคเฮนส่วนโควต้าเอเชียก็คือการมาของไดโซแทนที่ของยาเซอิสลามีปินโตที่ไปอยู่กับโปลิสเทโรด้วยสัญญายืมตัวส่วนโควต้าอาเซียนอีก1รายก็คืออามานีอากีนาโดกองหลังฟิลิปปินส์ฉะนั้นณตรงนี้เนี่ยนะครับตราดยังต้องการกองหน้าตัวโป้งปิดบัญชีอีก1คนเพื่อแทนที่ของเอวันโดเปาลิสตาซึ่งตอนนี้ก็กำลังหาข้อสรุปอยู่นะครับว่าจะลงเอยกับใครแต่สิ่งสำคัญที่ตราดต้องเจออีกแล้วไม่ต่างจากเลกแรกครับคือตราดจะมีเวลาเก็บตัวปรับตัวกับนักเตะใหม่ที่กว่าจะลงตัวผมว่าน่าจะเป็นช่วงที่เหนื่อยแน่ๆนะครับซึ่งถ้าเกิดว่ามันดีเหมือนเลกแรกคือเก็บตัวที่หลังสุดแต่ผลงานช่วงออกสตาร์ทเนี่ยเซอร์ไพรส์หลายทีมอันนั้นก็ดีไปแต่ถ้าเกิดว่ามันจูนไม่ติดขึ้นมาเนี่ยโอ้โหเรื่องการลุ้นหนีตกชั้น จะเป็นรองทีมอื่นและทำให้เลกแรกที่ทำคะแนนมาและดีในช่วงเวลาหนึ่งเนี่ยนะครับมันสูญเปล่าไปเลย ช่วงท้ายครับก็ย้ำกิจกรรมกันอีกครั้งหนึ่งแล้วกันครับสำหรับ Go Lucky with โกหมึกนะครับสามารถซื้อสินค้าได้เลยนะครับ2ช่องทางถ้าสแกน QR Code ตรงนี้ก็สามารถซื้อได้นะครับแล้วก็อีก1ช่องทางเนี่ยไปกรอกรายละเอียดผ่าน Google Form แล้วก็โอนเงินนะครับรายละเอียดทุกอย่างเนี่ยติดตามได้เลยนะครับในช่องทางใต้คอมเมนต์ของเรามีแปะลิงก์การสั่งซื้อไว้ด้วยแล้วก็ใน Facebook เห็นรายละเอียดของ Go Lucky with Go หมึกสามารถซื้อสินค้าได้เลย1เซต259 บาท2เซต500 บาทนะครับพร้อมกับการจับรางวัลหมดสิทธิ์ซื้อวันสุดท้าย31มกราคมนะครับแล้วจับรางวัล1มกราคม16รางวัลที่จะมอบให้กับทุกคนที่ซื้อสินค้าในรอบนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามบอลไทยยังไงต้องคิดไซโค้งลาไปแล้วสวัสดีครับ